สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในคาบเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูเฟิร์นค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของความหมายโดยตรงและความหมายโดยนัย ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ คำที่มีความหมายโดยตรง คือคำที่มีความหมายที่แปลตามรูปศัพท์ หรือคำที่มีความหมายที่แปลตามรูปศัพท์ที่ระบุไว้ตามพจนานุกรมค่ะ ส่วนคำที่มีความหมายโดยนัย คือคำที่มีความหมายไม่ตรงตามรูปคำ แต่มักใช้เป็นคำเปรียบเทียบหรือเป็นสำนวนค่ะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างของคำที่มีความหมายโดยตรงและคำที่มีความหมายโดยนัยนะคะ หิน ความหมายโดยตรงคือ มวลของของแข็งที่ประกอบด้วยแร่ชนิดเดียวหรือหลายชนิดรวมตัวกันอยู่ตามธรรมชาติ ส่วนความหมายโดยนัยหมายถึงยาก เหี้ยมโหด แข็งมากค่ะ ลิง ความหมายโดยตรงคือ สัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม มีลักษณะคล้ายคน เท้าหน้าและเท้าหลังใช้จับเกาะได้ ส่วนความหมายโดยนัยก็คือ อาการที่แสดงกริยาซุกซนไม่อยู่นิ่ง เก้าอี้ ความหมายโดยตรงคือ ที่สำหรับนั่ง มีขาและพนักพิง มักยกย้ายไปมาได้ ส่วนความหมายโดยนัยก็คือตำแหน่งหน้าที่นั่นเองค่ะ เต่า ความหมายโดยตรง คือสัตว์เลื้อยคลาน มีกระดองหุ้ม มีสี่ขา ส่วนความหมายโดยนัย โง่เง่า เชื่องช้า ต้วมเตี้ยมค่ะ หมู ความหมายโดยตรงคือ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เป็นสัตว์กีบคู่ ตัวอ้วน ส่วนความหมายโดยนัย คือคนที่เบาปัญญา หรือด้วยฝีมือจนคนอื่นหลอกเอาได้ง่ายนั่นเองค่ะ ตีนแมว ความหมายโดยตรงก็คือ เท้าของแมวค่ะ แต่ส่วนความหมายโดยนัยก็คือ ขโมยหรือนักย่องเบา นั่นเองนะคะ ต่อมาแม่พิมพ์ ความหมายโดยตรงคือ สิ่งที่เป็นต้นแบบหล่อรูปต่างๆ ส่วนความหมายโดยนัยคือ ครูอาจารย์ทั้งชายและหญิง ซึ่งถือเป็นแบบอย่างความประพฤติที่ดีสำหรับลูกศิษย์ค่ะ ต่อมามือขวา ความหมายโดยตรงคือ มือข้างขวา ส่วนความหมายโดยนัยคือ ลูกน้องคนสำคัญที่เจ้านายไว้ใจให้ทำงานสำคัญนั่นเองค่ะ เด็กเลี้ยงแกะ ความหมายโดยตรงคือเด็กที่มีหน้าที่เลี้ยงดูฝูงแกะ ส่วนความหมายโดยนัยคือ คนที่พูดจาเหลวไหลกลับกลอกค่ะ หงส์ ความหมายโดยตรงคือ นกจำพวกเป็ด ลำตัวใหญ่ คอยาว ส่วนความหมายโดยนัยคือผู้ดี ผู้สูงส่ง สาวสวยสง่างามนั่นเองค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้เรื่องของคำที่มีความหมายโดยนัยและคำที่มีความหมายโดยตรงของเราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ครั้งหน้าวิชาภาษาไทยเราจะเรียนรู้ในเรื่องอะไรกัน อย่าลืมติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ